เพราะว่าชีวิตเราตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามามันเยอะมากคำพยาน
ไอ้ไม่ไอ้นี่ออกทั่วประเทศทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้น
ทีนี้
ทั้งคริสเตียนทั้งไม่ใช่คริสเตียนก็จะเข้ามาฟัง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับก็วันนี้เรามานะครับ ออกรายการนะครับเป็นพยาน ชีวิตของคริสเตียนนะครับ เดินกับพระเจ้านี่มีประสบการณ์อะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจาก
นะครับ ให้ คนผมเรียก
เรียกคุณพี่แล้วกันนะครับ
แต่จริงๆถ้าเรียกลุงก็โกรธอ่ะ
ครับ นะ
ผมชื่อวิวัฒน์สกุลกังวาน
ครับ
นะครับ
ครับวันนี้ก็อยากมาฟังคำพยานของคุณวิวัฒน์นะครับผม
ครับ
เล่าเรื่องชีวิต
เล่าเรื่องชีวิตเลยนะครับ
ตอนเชื่อพระเจ้าแล้วมาเชื่อพระเจ้ายังไง
มันต้องเริ่มต้นจากก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้า
ครับ
นะครับคือจริงๆแล้วเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ย ผมได้ยินได้ฟังมาก่อนที่ผมจะเชื่อประมาณสักเกือบ20 ปี
อืม
นะครับ
แต่ก็ไม่เชื่อ
คือไม่เชื่อไม่แค่นั้นครับต่อต้าน
ต่อต้าน
<laughs> พี่สาวผมเป็นคริสเตียน
ครับ
คือเขาไปแต่งงานกับ สามีเขาอยู่ที่มโนรมเป็นโรงพยาบาลคริสเตียนมโนรม
ครับ
เขาเป็นคริสเตียนใช่ไหม แล้วก็มาเชื่อพระเจ้า พี่สาวผมก็เป็นคริสเตียนหลังจากนั้นเนี่ย ผมอยู่กรุงเทพแต่นานๆจะกลับบ้านครั้งหนึ่งเวลากลับไปบ้านเจอพี่สาวเนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องราวของพระเจ้าให้เราฟัง
ครับ
เราก็บอกว่า อย่ามาพูดเลย เรื่องราวของพระเจ้า ไม่สนใจหรอก เพราะว่าอย่างผมถือศาสนาเดิมก็ดีอยู่แล้ว นะ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็จะพยายามที่จะพูดกับเรา
ครับ
วันหนึ่งเราก็มีโอกาสกับคุยกับพี่เขย ถึงเรื่องราวของพระเจ้าเราก็คุยเรื่องราวความเชื่อของเราเขาก็โน้มน้าวเรา
ครับ
เรื่องในบุญเรื่องราวของพระเยซูอาจจะให้เราโน้มน้าวเราเข้าไปเชื่อพระเจ้า
เรื่องของพระเจ้า
เรา ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เอา
แล้วก็ ต่อต้านแล้วก็โอ้โหรุนแรงมากผมรุนแรงมาก
ครับ
มาวันหนึ่งผม มีโอกาสได้ <coughs> เป็นพ่อค้าใช่ไหม
ครับ
เป็นพ่อค้าอยู่แม่กลองก็ขายอาหารทะเลแล้วเสร็จแล้วก็เข้ามาขายในกรุงเทพนี่แหละ
ครับ
ก็มีลูกค้าคนหนึ่ง เวลาไปขายเขาทีไรผมก็จะสังเกตเห็น เขาเข้ามาคุย <laughs> กับภรรยาจะภรรยาคือผมขายรถเล่
ครับ
แล้วในรถเล่บ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบประกาศให้คนในข้างในบ้านออกมาซื้อ
ครับ
แล้วเราก็เล่ไปตามซอยเรื่อยๆแล้วเขาก็มีโอกาสคุยกับพี่สาวผมรู้สึกว่าพี่สาวผมก็จะ ดีใจ แล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไรได้ยินคำว่ารับเสื้อรับเสื้ออะไรนี่แหละ
ครับ
เขาก็บอกว่า ภรรยาผมก็บอกกับพี่สาวผมว่าเขารับเชื่อแล้วแต่ผมได้ยินว่ารับเสื้อรับเสื้ออะไรเนี่ยนะ แล้วก็เอ๊ะรับเสื้ออ๋อคิดว่าเขาสั่งซื้อเสื้ออะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเขาบอกกับพี่สาวว่ารับเชื่อแล้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้ว เขาก็ให้พระคัมภีร์มาเล่มหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาผมก็มากลับแม่กลองก็ภรรยาก็ชอบนอนดึกๆแล้วก็แอบอ่านพระคัมภีร์กลัวผมจะเห็นใช่ไหม
อ่านพระคัมภีร์
ตอนหลังมารู้อีกทีหนึ่งว่าเขารับเชื่อพระเจ้า แล้ว
ครับ
อยู่ที่แม่กลอง พี่คนที่เขานำที่เขาเป็นลูกค้านี่แหละ
ครับ
แล้วเราก็เอาละเขาเชื่อก็เชื่อไม่เป็นไรไม่สนใจวันหนึ่งก็มีครูที่โบสถ์ครูตุ๊กตาใช่ไหม
ครูตุ๊กตาครับ
ก็กับพี่หนุ่ยก็ชื่อพี่หนุ่ยใช่ไหมแฟนพี่ประไทยที่เอาภรรยาผมละเชื่อเนี่ยก็ไปเยี่ยมผมที่แม่กลอง
ครับ
แล้วเราก็มีโอกาสได้พูดมัน ตัดสินใจ ตอนที่อยู่หน้าศาลเจ้าครูก็เป็นคนนำรับเชื่อที่หน้าศาลเจ้า
ครับ
หลังจากนั้นมาเราก็อ่ะ แน่แค่ไหนพระเยซูจะแน่แค่ไหนก็มีโอกาสได้มาที่โบสถ์สามัคคีธรรมกรุงเทพนะก็เข้ามาคุยกับอาจารย์สมเกียรติ ครูก็พาเข้าไปพบอาจารย์อาจารย์ก็ให้หนังสือมาเล่มหนึ่งเป็นพระคัมภีร์
ครับ
ใหม่แล้วก็มีจำได้ว่าในยุคนั้นมันจะเป็นซีดีเรื่องราวของพระเยซู
ครับ
แล้วก็พอ หลังจากนั้นเราก็เวลาขับรถขายของใช่ไหมเราก็เปิดซีดีฟัง พอฟังแล้วก็อยากรู้เราก็พกหนังสือเล่มนี้ไปด้วยเป็นพระคัมภีร์ใหม่นี้นะเราก็อ่านอ่านไปท้าทายมาสะดุดตรงที่ให้รักศัตรู <laughs> ผมบอกเฮ้ยพระเยซูนี่สงสัย อยู่ยังไงเนี่ย
เพี้ยนหรือเปล่า
สงสัยเอ๊ะพระเยซูนี่ทำไมอยู่ดีๆให้เราไปรักศัตรู ก็เขาเป็นศัตรูเราอ่ะมันต้องตาต่อตาฟันต่อฟันเรื่องอะไรจะรักลงใช่ไหม หลังจากนั้นผมก็อ่านต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แต่มันก็จะสะกิดตรงนี้ว่า เอ๊ะทำไมคำสอนอะไรเนี่ยมันทำไมแปลกๆ
<laughs> ไอรักศัตรู
แล้วไปเจออีกเอ๊ะพระคัมภีร์บอกให้โกรธได้ด้วยนะเสร็จแล้ว เอ๊ะศาสนานี้ทำไมสอนให้โกรธได้ด้วยแต่ห้ามข้ามคืน ตอนนั้นถ้าพูดกันง่ายๆคือเราเข้าใจ พระคำของพระเจ้ามันยังไม่ลึกพอมีโอกาสได้มาโบสถ์วันอาทิตย์ ก็ฟังเทศนาบ้างฟังพระคำของพระเจ้าก็เรียนรู้ที่จะทำไมเข้าใจความล้ำลึกของพระคำ แล้วเราก็มานั่งพิจารณาไอ้รักศัตรูเนี่ยนะ เอ๊ะถ้าเรารักเขาได้จริงๆนะ แล้วเสร็จแล้ว เขาเห็นว่าเราไม่โกรธเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาจะด่าจะว่าจะคิดร้ายกับเราเราก็ไม่โกรธเราคิดว่าอย่างไงคนมันจะต้องมีจิตที่ว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันแปลกเว้ยเขาก็จะต้องอ่อนลงละก่อน ที่เขานั่นจิตใจก็จะต้องเป็นศัตรูกับเรานี่มันจะต้องทำไมจิตใจที่มันอยู่ตรงกันข้าม
สงบลง
ผมเลยเข้าใจว่าที่พระเจ้าบอกว่าให้เรารักศัตรูเนี่ย จริงๆความล้ำลึกมันอยู่ที่ตรงที่ว่าถ้าเราเชื่อฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจากศัตรูเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นมิตรได้
อื
นี่เป็นคำสอนที่บอกตรงๆว่า เหนือ คำสอนที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปจะสอนเป็นรูปแบบของพระเจ้าสอน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มมาไหม เริ่มสนใจพระเยซู ก็จากพระคำ
ครับ
ของพระเจ้า ก่อนที่ผมจะมาเชื่อพระเจ้าชีวิตผมก็ เหมือนกับคนทั่วไปใช่ไหม
ครับ
ยิ่งถ้าพูดถึง ความสำมะเลเทเมาผมเป็นนักดื่มตัวยงคนหนึ่ง เขาเรียกผมว่าไอ้ขี้เมา
ขี้เมา <laughs> ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างจากหลังจากเชื่อพระเจ้าแล้วก็
ฉายา
มาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนเลย
ก่อนหน้านั้นคือพี่น้องผมปกติมีอยู่11คน
ครับ
ตอนผมมาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆก็เนี่ยที่อยู่ลาดกระบังนี่ก็มีพี่สาวคนโตแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะมีน้องๆหลายๆคน
ครับ
พอรู้ว่าผมมาเชื่อพระเจ้าใช่ไหม ก็สังคายนา
ปลด
ประชุมกันแบบนี้ครับนั่งคุยกันแบบนี้
ครับ
เรียกมาเขาเรียกผมไอ้เฮียนะเฮียถามจริงๆอะ ไปเปลี่ยนศาสนาเหรอ บอกทำไมอะ เฮียไปทำอย่างนั้นได้ยังไงไปให้เขาล้างสมองได้ยังไงพวกนี้เขาก็แอนตี้พี่สาวอยู่แล้ว ผมก็บอกเอาทำไมอะ เขาล้างสมองนะรู้ไหมศาสนาเก่าก็ดีอยู่แล้วบอกก็ล้างมันความชั่วมันออกมันก็ดีไอ้เราก็โมโหโอ้โหจะเถียงก็ เถียงกันคือเป้าหมายเราก็ว่าเออเราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆแล้วเราเริ่มจะศรัทธาเนี่ย
ครับ
แล้วเขามาเราคิดว่าเราจะปกป้อง เกียรติของพระเจ้า แต่จริงๆแล้วหลังจากที่โต้เถียงกันไปคนชาวบ้านชาวช่องเขาก็มาดูพี่น้องตัวนี้มันทะเลาะกันเรื่องอะไรพอกลับไปผมก็จากเสร็จจากนี้ผมต้องกลับแม่กลอง
ทะเลาะกัน
คืนนั้นผมไปนั่งใคร่ครวญ ผมต้องคุกเข่า ร้องไห้กับพระเจ้าเขาเห็นว่าเอ้าไหนบอกมาเชื่อพระเจ้าแล้วทำไมอารมณ์หรือว่าความ มันตัวพูดง่ายๆว่าพวกเราบอกพูดว่าตัวเก่ามันก็ยังอยู่อ่ะถ้าพูดถึงความเชื่อก็คือเรายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมในพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้องบังเกิดใหม่ คืนนั้นผมร้องไห้กับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าอภัย
ครับ
สิ่งที่ทำนั้นมันไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้าแล้วมันไม่เป็นการที่จะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะปกป้องพระองค์คือการดำเนินชีวิตของเราตามที่พระองค์สอน
อาเมน
ใช่ไหมหลังจากนั้นมาชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนเลยนะผมเชื่อว่าพระเจ้าที่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อให้เราสำนึกผิดได้ว่า จริงๆแล้วการสำนึกผิดเป็นสิ่งที่พระเยซูเรียกร้องเราอยู่แล้วถ้าเราศึกษามาเรื่อยๆใช่ไหมเรียกร้องให้เราทำไมบังเกิดใหม่ เพื่อที่เราจะกลับใจใหม่แล้วก็ทิ้งอะไรที่มันสิ่งเก่าๆของเราเรื่อยๆเปลี่ยน
เปลี่ยนทั้งความคิดเปลี่ยนทั้งความประพฤติ
ความโกรธความอะไรมีนะ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยผมมาขายกาแฟเนี่ยในซอยนี้ผมจะขี่ไอ้
ครับ ซอยอะไรนะครับ
ซอย เนี่ยซอยที่เรากำลังนั่งอยู่นี่ก็
ลาดกระบังเท่าไหร่นะ
ลาดกระบัง 46/2
ร้านกาแฟนะครับมาอุดหนุนได้
ตอนนี้เป็นร้านกาแฟแล้วเมื่อก่อนจะเป็นไอ้ซาเล้งขี่ขายตามซอย
ครับ ซาเล้งแบบเดี๋ยวนี้พระเจ้าอวยพรไปร้านกาแฟใหญ่โต
ครูก็ยังเคยมาตามซาเล้งเขาจริงๆ
มาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมา
นะพระเจ้าอวยพร
คือจริงๆการทดลองเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคริสเตียนได้เยอะ แต่ผมขอบคุณพระเจ้าทำไมผมเป็นคนอย่างนี้ได้
พระเจ้าให้สติปัญญา
ไม่ใช่โดยตัวเราเองเลยเพียงแต่ว่าไอ้ความอดทนที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราพระเจ้าจะให้ความอดทนขีดมันสูงขึ้น
สูงขึ้นสู่ความโกรธ
โดยที่มันเปลี่ยนแปลงโดยบางครั้งพระพรของพระเจ้าเราไม่รู้ตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราถูกทดลองอยากจะบอกกับพี่น้องว่าพระพรของพระเจ้าเนี่ยนะซ่อนอยู่ข้างในเยอะแยะมาก บางครั้งผมเห็นคริสเตียนบางคนว่าบ่นเรื่องความทุกข์ยากลำบากผมบอกนั่นเนี่ยถ้าเราผ่านมันไปได้มันเป็นบทเรียนที่พระเจ้าให้เราเรียน ชีวิตผมเคยตกต่ำถึงขนาดที่เรียกว่าตอนอยู่แม่กลองหลังจากนั้นครูก็
ตามตลอด
ได้สัมผัสผม เชื่อไหมผมไม่มีเงินค่าเช่าบ้าน
ครับ
ไม่มีห้องจะอยู่ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนั้นครู เอารถตู้ไปรถหนึ่งรู้สึกว่าไปกันทั้งเต็มรถตู้เลยนะ
ครูพาเพื่อนไป
ผมไม่คือวันนั้นเราก็ไปนมัสการกันอย่างเงี้ยแต่ จริงๆแล้ววันนั้นเข้าตอนนั้นตอนเย็นผมยังไม่ทราบว่าจะเอา
เอาอะไรกิน
ข้าวที่ไหนให้ลูกตัวไม่ห่วงลูกไม่ห่วงตัวเองห่วงลูกแต่ผมไม่ได้ปิดปากเวลาผมเกิดอะไรผมจะไม่บอกกับพี่น้องเลยนะ
ครับห่วงพี่น้อง
แต่ครูน่าจะสังเกตเห็นอะไรได้ครูเดินถุงถวายหลังจากที่เรานมัสการกันเสร็จ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำไมกระทำ เพราะฉะนั้นเวลาทุกข์ยากลำบากเนี่ย เราไม่ต้องร้องหาใครร้องหาพระเจ้าตอนนี้ปัญหาเยอะมากเวลาเราหนุนใจเขาเขาจะบอกไงรู้ป่ะก็ลุงอ่ะไม่เป็นอย่างหนูอ่ะลุงมันอยู่ในเหตุการณ์อย่างหนู
ครับ
เราก็จะมีโอกาสเป็นพยานในชีวิตของเราให้เขาฟังเนี่ยเราไม่ใช่ไม่เคยแต่เราไม่เคยเรียกร้องหามนุษย์ช่วย
ใช่ ครับ
ร้องหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า แล้ววิธีการของพระเจ้าเนี่ยก็แต่งที่เราเห็นเราจะเห็นถึงการอัศจรรย์จะเห็นถึงการทรงช่วยกู้เราจากพระเจ้าแต่ถ้าเราเวลาเราเดือดร้อนนิดนึงเราอ้าปากเกี่ยวไปโอ้ยฉันลำบากนะบอกกับพี่น้องคนนู้นบอกกับคนนี้
ขอคนนั้นขอคนนี้
บอกกับมนุษย์เขาช่วยยังเราได้อย่างมากครั้งครึ่งครั้งสองครั้ง
ครับ
แต่พระเจ้าเวลาช่วยเบ็ดเสร็จ
ช่วยทุกครั้ง
ตอนที่ผมไม่มีบ้านอยู่ ครั้งหนึ่ง ผมตอนหลังจากหลังที่ครูไปเยี่ยมผมแล้ว ผมอยู่กับลูกสองคนแล้วตอนนั้นภรรยาไปแล้ว ลูกผม ก็ <coughs> ยังเล็กๆอยู่
ครับ
เย็นวันเสาร์เจ้าของบ้านบอกว่านี่นะคุณวิวัฒน์ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย วันจันทร์คุณต้องย้ายออกนะถ้าคุณไม่มีค่าเช่าให้ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
แต่ คืนนั้นผมคุ้นคิดเสร็จแล้ว คุกเข่าบอกพระเจ้า ผมบอกพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์เที่ยวไปประกาศว่าพระองค์ยิ่งใหญ่ไปบอกกับคนนู้นว่าพระองค์ ช่วยอย่างนู้นดีอย่างนี้ แต่ถ้าพระองค์จะให้ข้าพระองค์นอนข้างถนนในวันจันทร์นี้ไม่มีที่อยู่อันนี้อยู่ที่น้ำพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์จะ ทำตามน้ำพระทัย ผมไม่เคยต่อว่าพระเจ้าเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
เราไม่ได้เป็นคนที่วางแผนอะไรทุกอย่างใช่ไหมมันเกิดขึ้นจากการที่เราทำไมไม่มีงานทำ
ครับ
เราไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน พอเย็นวันเสาร์นั้นคืนวันเสาร์ผม อธิษฐานกับพระเจ้าเสร็จผมก็นอนมันก็ไม่ค่อยหลับหรอกเราจะบอกว่าเวลาเราทุกข์ยากลำบากวางใจในพระเจ้าวางใจในพระเจ้าเนี่ย มันเป็นคำพูดแต่ใจจริงๆถ้าคนอยู่ในสถานะอย่างนั้น แน่นอนมันจะต้องทำไมคืนนั้นกระวนกระวาย
กระวนกระวาย ครับ
แล้วก็บอกพระเจ้าบอกอย่ากระวนกระวายเลย หรือถ้าเราไปปรึกษากับพี่น้องพี่น้องก็จะบอกวางใจในพระเจ้าอย่ากระวนกระวายเลย แต่จริงๆแล้วใครอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นมันแน่นอน
ครูมาทันลูกเปิดเทอม
ครูจุฬาที่ตอนนี้อยู่อรัญตอนเขามีโอกาส ได้โทรคุยกันก็บอกคุณวัดอย่าขาดโบสถ์นะ รู้สึกว่าที่นั่นจะมีโบสถ์นะโบสถ์ใจสมาน อ่ะโอเคแล้วก็ไปอันนี้ก่อนที่ผมจะเจอเหตุการณ์นี้นะแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปนมัสการที่โบสถ์เนี่ย
ครับ
เมื่อพอวันที่ผมมีปัญหาเนี่ยเช้าวันคืนวันเสาร์ใช่ไหมนิสัยผมอะ เวลาเกิดปัญหาแล้วกลางคืนเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วตอนเช้าผมก็ไปโบสถ์แล้วผมไม่ปีปากบอกพี่น้องคนไหนเลยอาจารย์ <laughs> ก้องผมก็ไม่เคยบอก พอนมัสการเสร็จใช่ไหมก็ลงมาทานข้าวแต่นมัสการชั้นบนชั้นล่างก็ทานข้าวกันปกติ
ครับ
แล้วก็ทานข้าวไปเรื่อย พอทานข้าวก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละอาจารย์ก้องก็เดินมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง ใครพอจะ ไปเฝ้าบ้านให้พี่ปุ๊ได้บ้าง พี่ปุ๊แกเล่นดนตรีแกไปเล่นดนตรีต่างจังหวัดแกก็อยากให้พี่น้องไปดูแลบ้านให้แกไม่อยู่บ้าน
ครับ
ผมก็ยกมือทันทีเลยอาจารย์ครับผมไม่มีบ้านอยู่แล้ววันจันทร์นี่ผมต้องย้ายแล้ว วันนั้นขอบคุณพระเจ้าทั้งคริสตจักร ผมก็เป็นพยาน
ครับ
ให้ฟังว่าวันจันทร์นี้นะผมไม่มีที่อยู่แล้วอาจารย์เพราะว่าอะไรไม่มีค่าเช่าบ้าน
ไม่มีใครชาวบ้าน
ขอบคุณพระเจ้าเวลาพระเจ้าจัดเตรียมจะจัดเตรียมให้เรา โดยการอัศจรรย์ เราไม่ได้ไปปีปากพูดหวังคาดหวังกับมนุษย์ซึ่งคำพยานมันเยอะมาก
ครับ ครับ
ขายกาแฟนี่ก็มันก็ยืดยาวนะ
ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็จัดเตรียม
ใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้าก็ตอนนี้ก็วางไว้ตรงนี้แล้วตอนนี้พระเจ้าก็หลังจากให้เราขี่รถพระเจ้าคงเห็นว่าไอ้นี่สังขารมันคงจะไม่ไหวแล้วหาร้านให้มันอยู่แล้ว
เขียว นะครับ ไม่ไหวแล้ว <laughs> พระเจ้าอวยพร
ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เริ่มต้นผมก็อธิษฐานตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากมีร้าน
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคำตอบของพระเจ้าจะยังไง
จะช้าจะไว
ก็ประมาณสัก9 ปีกว่าๆจากการอธิษฐานเริ่มต้นผมขายอยู่หน้าเซเว่นก็ประมาณ9 ปีกว่าๆพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานให้มีร้าน
ครับ ครับ
เราเวลาพระเจ้า ทดลองเราเนี่ยแล้วเราเดินไปกับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะให้เราเห็นว่าพระองค์มี ฤทธิ์อำนาจที่จะ ช่วยเราได้
ครับ
แล้วทุกครั้งที่เราเดินกับพระเจ้าเราจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆเลยทุกวันนี้พระเยซูเลยอยู่ในชีวิตของเราโดยปริยาย
อาเมนไหมครับ
ครับ
นะเพราะว่าใน2 โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกว่าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เหตุฉะนั้นผู้ใดอยู่ในพระคริสต์
คุณนั้นถูกสร้างใหม่
ต้องเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดีเนี่ยกลายเป็นสิ่ง
อาเมนไหมครับ
สิ่งใหม่ทั้งนั้น
ใหม่ทั้งนั้นแล้วขอบคุณ
ทางนั้นอ่ะ
เอเมน
พระเจ้าที่พระเจ้าได้ทำไมสร้างชีวิตเราใหม่ทุกวันนี้พี่น้องทุกคนก็มองเห็นว่าไอ้ขี้เมาคนเก่ามันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เอเมน
นะครับเอเมน
แล้วทุกวันนี้ผมก็รับใช้พระเจ้าเดือนละครั้งไปที่นครสวรรค์
ครับ
เดือนละครั้งก็
นะครับ
ครูก็เคยไป
ทำอย่างนี้มา ทำอย่างนี้มา10 ปีแล้ว
คนข้างทางนะครับไอ้ขี้เมาเรากลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าเราเลือกที่จะเปลี่ยนโดยพระเจ้าเปลี่ยนเรานะครับก็ขอบคุณพระเจ้าฝากคำพยานนี้ด้วยนะครับวันนี้เราก็